นี่เลยครับมะเดื่อปล้องนะครับมะเดื่อปล้อง นี่ ไอ้ที่เห็นเป็นต้น สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ก็พามาชมที่สวน เช่นเคยนะครับ สวนของผมเนี่ย ที่ครั้งแรกตั้งใจว่าจะให้เป็นสวนผลไม้ แต่ว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างแล้งนะครับ หาน้ำยากหน่อยแล้วก็ เมื่อปี 59 ถูกไฟไหม้ไปนะครับผลไม้ที่ปลูกไว้เป็น10 ปี ก็ตายไปซะเกือบหมดนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ ว่าจะปลูกป่าแล้วครับไม่มีเวลามาดูแลน้ำไม่มีก็จะปลูกให้มันเป็นไม้ป่านะครับ ผมก็ ไปเสาะหามาปลูกนะครับทั้งยางนาพยุง ตะเคียนนะครับ ประดู่มะค่าอะไรแล้วแต่ที่เป็นไม้ป่าก็ปลูกลงมาในต้นไม้ที่มันมีแทรกขึ้นไปนะครับ นี่ก็ตะเคียนนะครับ อันนี้ยางนานะครับ ก็ปลูกไป โตบ้างไม่โตบ้างนะครับรอดบ้างไม่รอดบ้างเพราะไม่มีน้ำพอหน้าฝนก็ดีหน่อย พอหน้าแล้งก็ เริ่มแย่นะครับ นี่ตะเคียนครับ ต้นนี้รู้สึกจะดีตะเคียนนี้ ต้นนี้2 ปีแล้วครับเข้า ผ่านมา2แล้งครับ จะเข้าฝนเนี่ยนะครับจะครบ2 ปีก็ปีนี้นะครับ ต้นนี้ กันเกลานะครับ หรือมันปลานะครับ นี่ก็2 ปีครับ รอดมา2แล้งแล้วครับ ถ้าเข้าฝนนี้ก็ครบ2 ปีนะครับ ก็หามาปลูกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะทำยังไงดีเนาะหาวิธี จะทำให้มันต้นไม้พวกนี้มันเติบโตได้ จนกระทั่งพื้นที่นี้ชุ่มชื้นนะครับ ก็มี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านก็แนะนำมาว่า มันก็ไม่ยากนะครับถ้าเราจะปลูกให้เป็นป่าเราไม่ได้หวังที่จะปลูกผลไม้ให้เป็นนะครับ ปลูกเป็นป่าหวังความชุ่มชื้น ก็ ให้ดูต้นไม้ที่มันมีอยู่แล้วในพื้นที่ที่มันขึ้นง่ายๆนะครับเติบโตได้ดีนั่นแหละปลูกไอ้พันธุ์นั้นแหละ หรือไม่ก็ส่งเสริมให้ต้นไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วนั่นแหละให้มันเติบโตต่อไป นะครับมันก็จะชุ่มชื้น แต่ผมก็มาพิจารณาดูนะครับในพื้นที่ของผมเนี่ย ต้นไม้ที่มันขึ้นอยู่นะครับนอกจากต้นสักเนี่ย มันก็ ไม่มีต้นไม้อะไรที่คิดว่าจะมีประโยชน์อีกเลยนะครับ ไอ้ครั้นจะปลูกจะปล่อยให้ต้นที่มันอยู่แล้วโตขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็ประโยชน์อื่นมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ได้เป็นป่าอย่างเดียว ราคาไม้ก็ไม่ได้หรือไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจพูดง่ายๆจะได้อย่างเดียว ก็เลย ถ้าจะไม่ดีมั้งผมก็เลยไปแสวงหาต้นไม้อื่น มาปลูกนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้ก็ ลูกอะไรล่ะ มะเม่าครับมะเม่าลูกเล็กนะครับอันนี้ก็ 3-4 ปีแล้วครับต้นแค่นี้เอง ไม่โตครับมันแล้ง ที่ปลูกข้างบ้านผมต้นเท่าขาแล้วเท่าน่องแล้วปลูกพร้อมกันนะครับ ก็แสวงหามาเรื่อยมันก็ตายปลูกไปตายบ้างรอดบ้างก็ว่าไปนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยครับปลูกแทบทุกปีนะครับ อย่างต้นนี้ต้นแดงนะครับ ต้นแดงนี่เขาว่าโตเร็วนะครับก็หาเอามาปลูก ก็นี่2 ปีไปแล้วครับนี่เข้าปีที่3แล้วอยู่แค่นี้เองครับ ไม่โต แต่มันก็ โตไม่มากพูดยังไงก็โตอยู่ครับแต่ว่า มันช้าค่อนข้างช้าอยู่แต่ก็โอเคครับถือว่า รอดมา2 3เข้าปีที่3แล้วครับไอ้ ต้นแดงต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับ ครับก็เป็นอย่างนี้ครับปลูกไปแล้วก็ตายปลูกตาย จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็หามาปลูกเรื่อย เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างยางนาผมปลูกไป 400-500 ต้นนะครับแต่มันก็ตายทุกปีปลูกไปทุกปี เริ่มปลูกมาได้ อายุมากสุดต้นที่ใหญ่สุดคือ3 ปี แล้วก็ปลูกมาทุกปีนะครับ ก็จนกระทั่งผมไปปลูกมะเดื่อฝรั่งครับ ทดลองปลูกมะเดื่อฝรั่งถึงได้รู้ว่าอ๋อ มันยังมีต้นไม้ที่มีประโยชน์อยู่นะครับที่สวนผมนี่ ที่ขึ้นเองธรรมชาติแล้วก็ ทน ตายยากนะครับทนแล้งทนสารพัดนะครับ ก็คือมะเดื่อเนี่ยครับ เจ้ามะเดื่อนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นมะเดื่อป่านะครับไม้ใช้ไม่ได้ ประโยชน์อะไรก็แทบไม่มีเลยนะครับ ก็มี ส่วนหนึ่งก็คือทำให้มันร่มเป็นร่มเงานั่นนะครับ แต่ว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไร จนกระทั่งผมมาพบว่า เจ้ามะเดื่อบ้านป่าของผมเนี่ย ที่มันขึ้นเยอะแยะทนทานเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ มันสามารถที่จะ มาเป็นต้นตอมะเดื่อฝรั่งได้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมทำไว้ รอดมานี่ฝนตกมา 2-3 วันก็ดีขึ้นแล้วครับ ก็เลยมาถึง บางอ้อมันก็ยังมีนะครับไม้ที่มีประโยชน์ ถึงจะไม่ได้ ไม้เนื้อไม้เป็นแบบไม้สักไม้ยางหรือได้ประโยชน์อย่างอื่น แต่ก็สามารถที่จะเอามาเป็นต้นตอของมะเดื่อฝรั่งได้ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับขึ้นเยอะแยะมากครับเจ้ามะเดื่อนี่นะครับ เขาเรียกว่า มะเดื่อปล้องนะครับ นี่เลยครับมะเดื่อปล้องนะครับมะเดื่อปล้อง ไอ้ที่เห็นเป็นต้นเล็กๆนี่ไม่ใช่เพิ่งขึ้นนะครับ ขึ้นมาหลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้วครับ แต่อย่าแปลกใจว่าทำไมไม่โตมันไม่ใช่หรอกมันโตแล้วครับต้นใหญ่ ผมก็ตัดไปเรื่อยนะครับปีหนึ่งผมก็ตัดที พอมาเจอขึ้นผมก็ตัดมันก็แตกมาเรื่อยไม่ตาย ตัดบ้างขุดบ้างนะครับ ก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ขุดต้นไปก็มีรากเหลืออยู่ก็ขึ้นเป็นต้นมาอีกนะครับ ก็ใบสักๆนะครับ ขึ้นกระจายอยู่ไปทุกพื้นที่เลยถ้าผมปล่อยไว้ ทิ้งไว้สัก2 ปีก็จะต้นเท่าขาแล้วสูงใหญ่ ประโยชน์นะครับก็ใช้ใบรูดปลาไหลรูดเมือกปลาไหล นอกนั้นก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นประโยชน์อะไรนะครับ นะครับ แถวนี้ก็มีเหมือนกันนี่ก็ขึ้นไว้อันนี้ก็ โดนตัดไปหลายรอบแล้วครับจนแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้ไม่ได้ตัดเมื่อปีที่แล้วไม่ได้เข้ามาตัดก็ปล่อยมันอยู่ก็ขึ้นมาใหญ่นะครับ โน่นอะใส่ใหญ่สูงเต็มไปหมดครับมะเดื่อปล้องทั้งนั้นขึ้นดีมากครับ เป็นต้นที่ เรียกว่า ต้นไม้ประจำถิ่นเลยประจำพื้นที่เลยครับทนทรหด ถ้าไม่ตัดออกปล่อยทิ้งไว้เป็น10 ปีแถวนี้ก็จะเป็นป่ามะเดื่อ ป่ามะเดื่อปล้องเนี่ยนะครับ ทนแล้งทนฝนหน้าฝนก็เติบโตดีหน้าแล้งก็เติบโตดี ทำไงก็ไม่ตายนะครับ แถวนี้ก็มีครับ ก็เรียกง่ายๆว่า ทั่วทั้งสวนนะครับสวนผมเนี่ยตั้งแต่ ทิศเหนือจรดทิศใต้ ทั่วทั้งแปลงนี้จะมี มะเดื่อขึ้นหมดนะครับ บางส่วนก็ตัดบ่อยมากเพราะว่า มันอยู่ในที่ มีไม้ผลอยู่แล้วก็ อยู่ใกล้ๆ ไม่ได้ซอกแซกเข้ามาหานะครับ อยู่ใกล้ๆทางเดินแถวที่เดินทางผ่านบ่อยก็ตัดบ่อย ไอ้ที่อยู่ไกลๆหน่อยก็ไม่ค่อยได้ตัดก็ปล่อยไว้มั่งนะครับ ลอดหูลอดตาไปนะครับอย่างต้นนี้เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าปล่อยไว้สัก 3-4 ปีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับออกลูกนะครับ ออกแล้ว มะเดื่อปล้องนะครับลูกเต็มไปนู่นนะครับยาวไปยันยอดนู่นนะครับ ก็ต้นนี้ผมก็กะว่าจะปล่อยไว้เงี้ยฮะออกลูกอยู่เงี้ย ก่อนหน้านั้นก็คือเจอไม่ได้ตัดหมด พอได้แนวคิดว่า จะใช้ทำตอมะเดื่อฝรั่ง นะครับ ไหนๆมะเดื่อมันก็ขึ้นดีอยู่แล้วในสวนนี้นะครับไอ้ตรงไหนที่ ไม่ได้ปลูกไม้ผลนะครับ ไม่ใช่ที่ไม่ได้ปลูกไม้ป่านะครับแล้วก็ไม่ใช่มีไม้ผลเดิมอยู่นะผมก็จะเอามะเดื่อฝรั่ง ไปปลูกนะครับโดยใช้ ต้นมะเดื่อปล้องเนี่ยนะครับเป็นตอ แล้วก็ส่วนหนึ่ง บริเวณไหนที่มีมะเดื่อปล้องขึ้นอยู่แล้วนะครับนี่แถวนี้เต็มหมดครับเป็นดงเลยนู่นก็มะเดื่อนู่นก็ต้นหนึ่ง นู้นข้างในนู่นก็ต้นหนึ่งต้นใหญ่ นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้เห็นนะครับ เยอะมากนะครับทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วก็รอดแล้งมา จนถึงฝนแล้วก็โตต่อไปเรื่อยๆมีเยอะมากครับ เท่าที่ผมดูคร่าวๆนี่ก็ เกิน100นะครับ ถ้านับไปจริงๆผมว่า สัก300ต้นไม่น่าต่ำกว่านี้นะครับ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ครับก็ จะใช้เจ้ามะเดื่อป่าเนี่ยนะครับมะเดื่อปล้องเนี่ย เป็นตอมะเดื่อฝรั่งนะครับ พอไหนๆก็ มันแล้งแล้วแล้วก็ ปลูก ไม้อื่นก็ขึ้นช้า แต่มะเดื่อนี่โตเร็วมากไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยไว้ ก็เติบโต ออกผล นะครับ ก็อาศัยรากนะครับมีประโยชน์แล้วก็ใช้รากของมะเดื่อนี่มะเดื่อปล้องนี่แหละ ปลูกมะเดื่อฝรั่งซะเลย นะครับ ต้นนี้ก็จะปล่อยไว้ให้มันออกลูกเนี่ย เก็บไว้ต้นหนึ่งนะครับให้มันออกลูก จะได้ มีนกมีกระรอกอะไรมากินก็ แพร่พันธุ์ต่อ แล้วผมก็จะส่วนหนึ่งก็จะขุดต้นเล็กๆนั่นนะเห็นเยอะแยะนะ ขุดเอาไปตั้งแถวนะครับในส่วนที่มันว่างจะปลูกเป็นสวนมะเดื่อฝรั่งก็จะใช้นี่แหละ เอาไปตั้งแถว ให้จัดแถวให้สวยก่อน แล้วก็ เอามะเดื่อ ฝรั่งมาเสียบยอดนะครับ ใช้รากของมะเดื่อนี้ ก็ต่อไปก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วครับ ต้นไม้ที่ ขึ้นเองในสวนนะครับสามารถทำเป็นป่าได้ โดยไม่ต้อง ไปออกแรงมากไม่ต้องกังวลว่า จะตาย แต่เดิมก็คิดว่าไม่มีประโยชน์ นอกจากร่มเงาอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ เข้าใจแล้วครับมาสามารถที่จะพลิกแพลงดัดแปลงได้นะครับทำให้ เจ้ามะเดื่อป่านี้ มีประโยชน์ขึ้นมานะครับ ก็ เท่ากับธรรมชาติก็ไม่ได้ทอดทิ้งเราซะทีเดียวนะครับให้มะเดื่อป่ามา ถ้าเราไม่รู้จักใช้นะครับมันก็คง เจอหน้าต้องตัดทิ้งเหมือนเดิมทุกปีทุกปีไปนะครับ แต่พอสามารถที่มาประยุกต์ใช้ได้ก็จะเห็นว่าโอ้เข้าท่านะครับโชคดีมากเลย ที่สวนผม มีมะเดื่อปล้อง ครับมะเดื่อปล้องขึ้นเยอะมากแล้วก็ เป็นมะเดื่อที่ทนแล้งมากๆนะครับเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับ ทนแล้งมากในสวนผมนี่6 ไร่เศษๆเนี่ย ไม่มีมะเดื่ออุทุมพรขึ้นเลยสักต้นเดียวนะครับ มีมะเดื่อหลวงขึ้น1ต้นที่เห็นตอนแรกๆใบใหญ่นะมันขึ้นเองเห็นอยู่อย่างนั้นรอดอยู่1ต้น แล้วก็มีมะเดื่อดินอยู่ 2-3 ต้นนะครับ แต่ที่เยอะที่สุดคือมะเดื่อปล้องนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่า ใช้ทำยังไงนะครับทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมานะครับ ครับวิธีการของผมก็ไม่ยากครับ ก็พอเจอมะเดื่อปล้องที่ไหนก็ ดูว่าจะให้มันอยู่สูงขนาดไหนนะครับต้นพันธุ์มะเดื่อฝรั่ง ก็ตัดเลยนะครับตัดแล้วก็เอามาเสียบ ถ้าตอใหญ่ก็เสียบเยอะหน่อยเนี่ยอันต้นนี้เสียบไป2ถ้าใหญ่กว่านี้ก็อาจจะเสียบ3เสียบข้างบนนี่ครับ นี่ครับ นี่2อันนี้ก็2ครับอันนู้น1ครับ ก็แล้วแต่ว่าจะให้อยู่สูงต่ำขนาดไหนก็ว่ากันตาม ชอบเลยครับ ก็ พันธุ์มะเดื่อฝรั่งที่ เสียบติดได้ดีกับมะเดื่อปล้องนะครับก็เขาก็ว่ากันว่าพันธุ์ลองลุกนะครับซึ่งผมก็เอามาลองเสียบดู ไอ้ต้นใหญ่ที่เคยถ่ายให้ดูนั่นก็ถ่ายให้ดูนั่นก็พันธุ์ลองลุกครับก็ติดดีอันนี้ติดใหม่ ก็ได้เดือนแล้วครับ แต่ว่าเจ้ามะเดื่อปล้องนี่มันมี ข้อเสียสำหรับการเสียบยอดอยู่อย่างหนึ่งคือ มันจะเก็บน้ำมาในต้นเยอะมากมะเดื่อปล้องเนี่ยถึงว่าถึงได้ทนแล้งเหลือเกินเพราะจะมีน้ำในต้นเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเสียบยอดให้ได้ผล เสียบให้ติดเนี่ย ก็ ควรจะเสียบในหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้ง เพราะว่าน้ำในต้นจะเหลือน้อยลงแล้วก็จะติดได้ดี แต่ถ้าอยากจะเสียบหน้าฝนนะครับก็ต้องตัดทิ้งไว้ก่อนตัดอย่างเงี้ย เลยตัดทิ้งไว้สักเป็นหลายๆวันนะครับเป็นอาทิตย์ก็ยังดีนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำออกมาจากบนนี้ก่อนจนแห้ง เหลือน้อยลงก่อนนะครับ แล้วค่อยเสียบจะมีโอกาสติดไม่งั้นต้นที่เสียบนี่จะเน่านะครับต้นตอที่เสียบนี่จะเน่า เพราะว่า น้ำจะขึ้นมาเต็มนะครับ อันนี้ก็ผมเสียบไปตอนแล้งนะครับตอนนี้ไปเจอฝน เสียบไปช่วงนั้นไม่มีฝนนะครับ ประมาณ3 อาทิตย์นะครับแล้วฝนตกมาเนี่ยเพิ่งจะตกมาได้ 2-3 วันเนี่ยครับ ก็ยังแย่เลยดูท่าทางไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เพราะยังติดไม่สนิทดี เดี๋ยวฝนซะก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับอยู่ในที่เราตอยังอยู่ ถ้าไม่ติด ก็หายอดมาเสียบใหม่ครับเสียบไปเรื่อยๆจนกว่าจะติดนะครับ ถ้าตัดไปจนถึงโคนแล้วยังไม่ติดก็รอแตกขึ้นมาใหม่ก็มาเสียบอีกนะครับ เสียบต่ำๆก็ได้สูงๆก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ต้องการจะให้สูงให้ต่ำ แต่ผมดูแล้ว เสียบตอเล็กติดง่ายกว่าตอใหญ่นะครับแต่ว่าข้อดีของตอใหญ่คือ มันจะโตเร็ว แต่ว่าอันนี้มันก็ใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าโคนเนี่ย มันเป็นต้นใหญ่มากนะครับโคนนี้ ผมว่าอายุไม่ต่ำกว่า20 ปีแล้วต้นนี้ โคนใหญ่ เป็นเท่าตัวเท่าเอวนะครับ แต่ผมตัดมันเรื่อยทุกปีนะครับมันก็เลยขึ้นมานี่ ปีที่แล้วเว้นไม่ได้ตัดปีก่อน ก็เลยใหญ่ขนาดนี้ถ้าตัดทุกปีมันจะขึ้นมาอยู่ประมาณสัก นิ้วโป้ง เนี่ย อันนี้ตัดทิ้งไปนี่ปีหนึ่งขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ตัดเลยก็จะใหญ่เสียบยากผมว่านะครับแต่บางคนเขาบอกว่าเสียบง่ายดีต้นใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งเสียบง่ายแต่ผมว่ามันติดยากสำหรับความคิดผมนะครับ ผมก็พยายามจะตัด แต่อันนี้เห็นมันขึ้นมาแล้วไม่ใหญ่มากก็เลยเสียบไว้นะครับจริงๆแล้วผมชอบขนาดนี้นะครับเสียบขนาดนี้ แต่อันนี้ดูท่าจะไม่รอดนะครับต้นนี้แต่แรงๆเล็กๆก็ไม่เป็นไรครับ ยังเหลือตอใหญ่อยู่ สำหรับพวกนี้มันไอ้3ตอนี้มันเป็นต้นเดียวกันนะครับ อันหนึ่งไม่ติดขอให้ติดสักต้นหนึ่งก็พอแล้วครับก็จะได้1ต้นแล้วตรงนี้นะครับรากอยู่ในดิน ไม่ต้องไปทำอะไรเลยหน้าแล้งก็อยู่ได้นะครับ อันนี้ก็ตอใหญ่ครับตัดทิ้งไปหลายรอบแล้วไม่ยอมตายนะครับตัดจนตอผุแล้วก็ยังแตกมาเรื่อยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับที่จริงแตกเยอะนะครับกิ่งเล็กกิ่งน้อยเต็มหมดผมตัดออกหมดเหลือไว้1ท่อน1ตอเนี่ยอันนี้แล้วผมก็เอา มะเดื่อฝรั่งมาเสียบยอดไว้เนี่ยพันรองลุกนะครับเดือนหนึ่งแล้ว ครับก็เท่ากับเมื่อสักครู่เนี่ยเสียบพร้อมกันนะครับ แล้วเนี่ยที่จริงแล้วผมชอบเสียบ ต้นขนาดนี้นะครับผมว่ามันติดง่ายดี แต่เห็นต้นขนาดนี้ข้างล่างมีราก ไปไกลตอใหญ่มหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ทำให้โตช้าครับเพียงแต่ว่า ไอ้ส่วนนี้มันเล็กก็เลยเสียบง่ายขึ้นมันก็น่าจะโตเร็ว อันนี้เสียบไปต้นหนึ่งนะครับตัดแค่ต่ำแค่นี้ ก็ยังมีแตกขึ้นมาอีกนู่นนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะเอามาเสียบไปอีก ใกล้ๆกันก็ไม่เป็นไรครับเผื่อ อันนี้ไม่ติด อันนั้นติดก็ยังดีมีไปยังมีโอกาสนะครับมันก็ขึ้นเต็มหมดนะครับมะเดื่อฝรั่งไอ้มะเดื่อปล้องทางนั้น นะครับ ครับอันนี้ก็ เสียบไปนานแล้วครับน่าจะ6 เดือนแล้วตั้งแต่แรกช่วงฝนนู่นครับ ไอ้ที่มันกุดๆนี่ไม่ใช่อะไรแล้วครับผมตัดไป ตัดหมดนะแตกออกมาแล้วนั้นยังไม่แตก อันนี้มันก็ เป็นต้นเดียวกันนะแล้วแตกขึ้นมา3ผมก็ไว้ลองเสียบดู มันก็ติดหมดทั้ง3อัน3ตอเนี่ยครับ และช่วงแล้งมันก็ยาวยืดมาแล้วก็ ใบมันเหลือน้อยเหลือเฉพาะส่วนยอดๆผมก็เลยตัดออกไปนะครับแล้วก็เอากิ่ง ไปเสียบต้นอื่นต่อ เหมือนที่ไปดูมาเมื่อสักครู่นี้ ที่ดูที่ผ่านมานั่นนะครับ อันนั้นก็คือ ตัดจากยอดเนี้ยเอาไปเสียบไว้มันก็ขึ้นมา อันนี้ก็ยังขึ้นดีอยู่ เดี๋ยวก็จะแตกมาใหม่ครับตัดไปแล้ว ครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็มีตอใหญ่อยู่ข้างล่างเหมือนกันครับแล้วก็แตกขึ้นมา2ต้นนี้ ผมก็มาเสียบไว้ ก็ติดอยู่นะครับนี่ แต่ว่าช่วง ก่อนมันแล้งนะครับมันก็เลยได้แค่นี้ ครับก็วนกลับมาต้นนี้นะครับ ต้น ที่รอดและสวยที่สุด นะครับตั้งแต่เสียบมาในสวนนี้นะครับรอดอยู่ ก็เสียบยอดไว้ก็อายุเท่าๆกับที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ต้นเล็กต้นที่ตัดยอดไปนะครับแต่ว่า ต้นขึ้นมาไม่ค่อยสวยไม่แน่ใจว่าเพราะติดไม่สนิทดีหรือว่า รากเริ่มมีปัญหา แต่ก็ยังไม่ตายยังรอดอยู่นะครับแต่ไม่งดงามเหมือนต้นนี้นั่นเอง อันนี้ก็ตอใหญ่อยู่ครับตอเก่าเนี่ย ผมตัดหลายรอบจนเป็นอย่างนั้นนะครับ แตกขึ้นมาก็เลยมาเสียบไว้ก็ถือติดใช้ได้นะครับ ก็ไอ้ต้นนี้แหละเป็นความหวังนะครับจะ เห็นลูกหรือไม่เห็นลูกก็เพราะจากต้นนี้แล้วครับจะได้สำเร็จหรือไม่ก็สำเร็จก็ดูที่ต้นนี้ ครับอันนี้ก็ ไม้ปักล็อกซ้ายล็อกขวาเลยกลัวหลุดนะครับ นี่ก็พันลองลุกนะครับหรือ LDA กำลังสวยครับยอดกำลังเติบโตดีนะครับ นี่ครับนี่ได้ผลเข้าไปอีก2 วันวันนี้ก็เลย ดินเปียกละ น่าจะพุ่งพรวดๆนะครับ ครับนี่ก็เป็น วิธีการดัดแปลงใช้ประโยชน์ จากไม้ป่า ที่ขึ้นอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างทนทรหด ทนแล้งนะครับเข้ากับสภาพพื้นที่ ซึ่งก็เป็น ไม้ที่ผมจะ ใช้ ทำให้เป็นป่าต่อไปในอนาคตของผม ของสวนผมเนี่ยนะครับ ก็นอกจากจะได้ใบ ได้ต้น และยังสามารถกินผลได้นะครับแล้วก็ผล มีประโยชน์ แล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะครับ ก็ผมก็หวังว่า จะใช้สิ่ง ที่มีอยู่ในสวนเนี่ยอย่างที่ มี คนเคยบอกว่าให้ใช้ต้นไม้ที่อยู่ในสวนเราเนี่ย ส่งเสริมให้โตขึ้น ที่มีอยู่แล้วไม้พื้นที่ที่ทนทานที่ขึ้นในพื้นที่อยู่แล้วส่งเสริมให้โตขึ้น ก็จะทำให้เป็นป่าได้นะครับ ซึ่งในพื้นที่ผมนี่ นอกจากต้นสักที่พอถึงฤดูแล้งก็ใบร่วงหมดก็ทำให้ดินแห้งแล้งเหมือนเดิมแล้ว ก็จะมีต้นมะเดื่อเนี่ยแหละครับที่ขึ้นเยอะมากมะเดื่อปล้องเนี่ยนะขึ้นเยอะ แล้วก็ใบหนาหน้าแล้งใบก็ไม่ทิ้งก็อยู่ครบหมด แต่ที่ผ่านมาคือตัดทิ้งอย่างที่ทราบนะผ่านมาเจอตัดผ่านมาเจอตัดเพราะไม่เห็นประโยชน์นะครับไม่เห็นคุณค่า แต่นับจากนี้ไปก็เห็นคุณค่าแล้วนะครับก็สามารถดัดแปลงมาเป็น ตอมะเดื่อฝรั่งได้นะครับซึ่งผมก็ จะได้ นำยอด มะเดื่อฝรั่งนะครับซึ่ง สามารถเข้าได้ดีกับมะเดื่อปล้องก็คือพันลองลุกมาเสียบให้หมดครับเสียบยอดให้หมดเลย ให้ขึ้นเต็มพื้นที่หมด ก็จะได้ป่าเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ผลมะเดื่อฝรั่งด้วยนะครับ ก็ ใครที่มีมะเดื่อปล้องขึ้นหรือมะเดื่อป่าอื่นยืนอยู่ในสวนก็สามารถที่จะ นำ ไปใช้ประโยชน์อย่างผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงฝากเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ